ช่องเจ็ด ป้อนงานละครให้อีก หลังมีข่าวลือนางเอกดังจ่อไม่ต่อสัญญา เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย เชื้อสายจีน เป็นนักแสดงในสังกัดของศุภชัย ศรีวิจิตร มีผลงานละครทางช่อง เจ็ด เอช ดี ในสมัยที่เรียนชั้นมัธยมศึกษา ได้มีโอกาสไปถ่ายโฆษณาหลายชิ้น มิวสิกวิดีโอ สำหรับสาวฐิสา ได้มีโอกาสแสดงงานละครครั้งแรก โดยการผลักดันของศุภชัย ศรีวิจิตร ซึ่งเป็นละครเชื่อมสัมพันธ์ไทยเกาหลีใต้ คือเรื่องใต้ฟ้าตะวันเดียว ซึ่งรับบทเป็นนางเอกประกบคู่กับมาริโอ เมาเร่อ หลังจากนั้นไม่นานก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดสี โดยก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่าสัญญากันเป็นนักแสดงของสาวฐิสากับช่องเจ็ดเหลืออีกไม่มากแล้ว และมีข่าวแว่วๆว่าฐิสาจะไม่ขอต่อสัญญา แต่ข่าวลือดังกล่าวก็เงียบหายไป ในตอนนี้ช่องเจ็ดยังป้อนงานละครรัวๆให้เธออีกด้วย โดยล่าสุด โดยล่าสุดแฟนคลับได้ออกมาเผยว่าสาวฐิสานั้นกำลังจะมีละครเรื่องใหม่กับทางช่อง และรอที่จะเปิดโผละครในเร็วๆนี้ แถมยังบอกใบ้อีกว่าต้องประกบกับพระเอกสุดปัง เอาเป็นว่าละครเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรต้องมารอติดตามกันค่ะ